งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
สุภาพคือพี่ผู้ บุรุษ เทพเที่ยงพามนุษย์หนึ่งก้าว โกสีช่างวิสุทธิ์นั้นพี่ นามหนึ่งกระเดื่องน้าว เนื่องด้วยเด่นนาม โรงเรียนรัฐประชาสามัคคี ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งสำหรับผู้เกษียณอายุราชการ นายสุเทพ โกสีนาม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ หลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
ครูจรัญ พรหมนิมิตร เกิดเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2505 ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดจำปา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนเทศบาลท่าเรือประชานุกูล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูล ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยพลศึกษาจังหวัดอ่างทอง ปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยครูสุรินทร์ ด้านครอบครัว สมรสกับนางมารศรี พรหมนิมิตร ข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดาด้วยกัน 3 คน ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2526 โรงเรียนบ้านมะเมียง ตำบลโชคนาสาม อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ และตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2532 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านโคกเพชรเพกประชารัฐบำรุง คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความภาคภูมิใจในชีวิตข้าราชการ เห็นความก้าวหน้าในการศึกษา ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในชีวิต และเป็นคนดีของสังคม
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย
กล้วยไม้มีดอกชาฉันใด
ต้องอำลาจากกัน แสนอาลัย
การศึกษาเป็นไป
แต่สายใย ความผูกพัน
เช่นนั้น
ยังมั่นคง นายสุวัฒน์ จงใจงาม ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2505 อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 86 หมู่ 4 ตำบลประทัดบุ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ นายสุวัฒน์ จงใจงาม สมรสกับนางชัชนา จงใจงาม มีบุตรธิดา2 คน ประวัติการศึกษา นายสุวัฒน์ จงใจงาม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตรบัณฑิต เอกชีววิทยา จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อปีพุทธศักราช 2531 จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2551 ประวัติการรับราชการ นายสุวัฒน์ จงใจงาม เข้ารับตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านโคกกลม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2532 ถึงปีพุทธศักราช 6 และย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับ 5 โรงเรียนเจริญราษฎร์วิทยา ตำบลประทัดบุ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2541 นายสุวัฒน์ จงใจงาม ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ที่โรงเรียนบ้านสองสะโกม ตำบลไพร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ถึงปัจจุบัน รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัล100,000ครูดี รางวัลครูดีศรีปราสาท สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ คติประจำวันในการทำงาน ทำดีทุกวัน